ไทยจะเป็นผู้แทนของประเทศไทยไปทำการแข่งขันที่ เกาหลีใต้นะครับ ในการแข่งขัน Indoor และ and Martial Arts Games ครั้งที่ 4 นะครับณเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ And next, ladies and gentlemen, we'll have the University Class C Latin American Pre-Final Competition. Adjudicators for this Latin American University Class C ในการแข่งขันในลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขัน University Class C Latin American นะครับ ถือได้ว่า ใน ประเภท University นี้ ทางสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย ไม่เคยจัดในระดับนานาชาติมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเสียงเชียร์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมขอฟังเสียงผู้สนับสนุนของเราก่อนได้ไหมครับ เสียงเชียร์ Let's hear the voice of the crowd here today. ขอเสียงเชียร์ดังๆได้ไหมครับอีกทีหนึ่ง เพราะต่อไปนี้ เราจะมีศิลปินจาก True Academy Fantasia มาร่วมทำการแข่งขันให้กับเราด้วย เอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะทำการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวประกาศนิดนึง ประกาศนิดนึงว่า ประกาศนิดนึงนะครับว่าการแข่งขันนะครับ ประเภท University Class ผมสู้เสียงเชียร์ไม่ได้เลยเนี่ย University Class C Standard นะครับ แล้วก็ Juvenile 1 Class C Latin นะครับ ที่จบเสร็จสิ้นไปแล้วในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ประเภท University Class C Standard และ Juvenile 1 Class C Latin นะครับ ให้ไป ร่วมพิธี มอบรางวัลหรือพิธี รับรางวัลนะครับ ประกาศผลรางวัลบริเวณด้านนอกเดี๋ยว